รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ด้วยวิชาไพ่เทพฮินดูนะครับผสมผสานกับโหราศาสตร์นะครับนะเอาละนะวันนี้เราพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะอ่ะเรามาดูนะตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินทับรักนะครับแล้วก็เดินองศาถอยหลังนะตั้งวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพฤษภาเป็นต้นมานะ ก็ถือว่าการเงินดีอ่ะต้องบอกอย่างนี้นะการเงินดีเดี๋ยวเรามาดูซินะครับไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีนะครับพฤษภนะ เอาละนะเราได้ไพ่ ชัยตัญญามหาปาภูนะครับด้วยไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับนะดูใบหน้ายกมือขึ้นยกมือลงนะครับคือไพ่นี้เรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าจุดที่อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับอยากได้อะไรก็ซื้ออยากได้อะไรก็นะครับเอามาใช้อะไรประมาณนี้นะนะก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินการทองเนี่ยมีปัญหาได้นะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่านะครับเขาเรียกว่าไม่สนใจอะไรเลยนะครับกับสิ่งรอบข้างหรือไม่แคร์หรือปล่อยวางหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะนั่นก็หมายความว่าการเงินการทองของเราเองนะครับจะประสบผลสำเร็จอะไรได้นะครับขอให้ตัวคุณเองนะครับอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะนะครับอย่าคิดว่าออพอมีเงินมากแล้วมันจะได้อย่างนี้ทุกเดือนนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะนะครับต้องให้รู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักใช้ในส่วนที่มันจำเป็นอาจจะมีการแบ่งสัดส่วนมาบ้างนิดหน่อยนะเพื่อใช้ตามใจตัวเองเช่นนะเอาละนะเงินเดือนเราออกเนี่ยเราอยากจะไป กินอะไรอร่อยนะตั้งงบไว้สัก สองพัน อ่ะยกตัวอย่างนะนะครับสมมุติเราอาจจะได้เงินเดือนประมาณ สองหมื่น กว่านะอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเขาเรียกว่าให้ตั้งงบนะครับเพราะว่าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะพอเงินมันเข้ามาเนี่ยเราไม่รู้จักใช้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่นะฮะการเงินการทองเนี่ยมันจะหมดไปเนี่ยไพ่ลักษณะประมาณนี้จะหมายถึงว่า หมดก็หาใหม่ นะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เงินเข้ามาเรื่อยๆนะมีก็ใช้ซะอะไรประมาณเนี้ยนะครับไพ่เตือนลักษณะประมาณนี้ว่าถ้าเรามีเงินมีทองอะไรมากมายยังไงต้องรู้จักเก็บรู้จักออมนะเพื่อเป็นการพิทักษ์ทรัพย์นะครับให้เงินของเราเองเนี่ยงอกเงินหรือเพิ่มพูนนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในเรือนของคู่ครองนะจ๊ะนะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระอังคารนะครับนะวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎแล้วนะครับในช่วงเดือนมิถุนาเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับก็ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยนะก็ประมาณว่ามันจะมีการปฏิสัมพันธ์มีการเข้าหาผู้คนอะไรต่างๆมากมายมีเกณฑ์ที่จะพบคนสนิทคนรู้จักกันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะนะครับหรือหรือมีการเข้าสังคมมากขึ้นนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะครับ เอาละนะ ก็จะได้ไพ่นะครับ กามเทศคือไพ่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่เตือนเลยดีกว่านะต้องบอกว่าอย่างนี้นะไพ่กามเทศเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความหลงระเริงนะครับนะแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะนะครับก็เนี่ยดูรูปท่านนะแล้วก็จะมี ผู้หญิงถึงสี่คนนะครับนะเอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะ
คบค้านะหรือไปถูกอกถูกใจนะครับกับเพื่อนหรือคนที่สนิทหรือคนที่รู้จักมาแล้วก็อันเนี้ยตามเลยตามโหราศาสตร์ก็เหมือนกันเลยปัตตนิสหชะเนี่ยอันนี้เป็นการย้ำอีกทีนึงนะส่วนใหญ่จะได้จากความสนิทสนมนะครับที่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นฟงเป็นแฟนกันได้นะครับนะเกิดความรักอะไรกันประมาณนี้นะครับส่วนคนที่ มีแฟนอยู่แล้วนะครับมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับคือไพ่กรรมเทศเนี่ยเป็นไพ่ที่ผมบอกว่าคุณต้องมีการ เขาเรียกว่ามีความหวานกันนิดนึงนะครับมีความโรแมนติกให้กันนิดนึงนะครับเพื่อให้ความรักของเราเนี่ยมันจะสดใส นะครับร่าเริงนะคนไหนที่นะรู้สึกว่า บึ้งบึ้งตึงๆนะกับแฟนหรือกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะความรักของคุณเนี่ยนะให้เติมด้วยความหวานเติมด้วยการเอาใจใส่เติมด้วย อารมณ์โรแมนติกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วจะทำให้สถานการณ์ที่ คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคมันจะโอเคขึ้นนะครับสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วมันมันมันทะเลาะกันน่ะเคยทะเลาะกันแล้วอยู่ในช่วงที่งอนเงินอะไรประมาณนี้คือไพ่กรรมเทศเนี่ยเป็นไพ่คือคือชื่อก็บอกแล้วเป็นไพ่ความรักนะครับนะก็คือให้เราดูเนี่ยว่าเรายังยังยังรักกันอยู่ไหมเรายัง happy กับความรักอะไรของเราอยู่ไหมถ้าเรายังรู้สึกโอเคเนี่ยนะครับเราก็ไปขอโทษนะหรือเราก็เข้าไปเคลียร์ไปไปบอกความรู้สึกอะไรอะไรประมาณนี้นะนะครับ คือมอบความรักให้กันนะนะครับมันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาสดใสนะแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วมันไปไม่ได้นะมันมันทางตันแล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยก็โอเคก็ต้องปล่อยไปตามวาสนานะครับก็เลิกลากันหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับคือคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสนิทสนมนะครับความความรักที่มีให้กันนะครับความโรแมนติกอะไรประมาณนี้นะจะทำให้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูกันต่อนะครับในเรือนของการงาน นะครับดาวเจ้าเรือนการงานปัตตนิมรณะสุภกรรมะ นะในพื้นดวงเนี่ยกรรมะทับรักนะอันนี้ก็ดีอยู่แล้วงานเยอะงานมากงานดกนะครับมีคนมา จ้างงานคนไม่มีงานก็มีเกณฑ์ได้งานอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ไพ่พระพุทธเจ้าครับนะคือไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของสัจธรรมชีวิตนะครับมองโลก นะเข้าใจโลกเข้าใจนิสัยของคนเข้าใจเพื่อนร่วมงานเข้าใจหัวหน้างานเข้าใจสภาวะความเป็นจริงของบริษัทการอยู่รอดของบริษัทอะไรต่างๆนะมันจะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับมองโลกได้กว้างขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะบางท่านเนี่ยอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของระบบงานสายงานนู่นนี่นั่นหัวหน้าจี้หัวหน้าเร่งยอดหัวหน้า
เอ่อมากดดันอะไรต่างๆนะครับนะก็คือเราต้องยอมรับกันว่าตอนนี้สถานการณ์นะครับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้ทุกคนหลายๆท่านเนี่ยนะครับมีสภาวะที่ไม่ปกตินะครับเขาเรียกว่ามีการฝืดเคืองมีการติดขัดนะอยู่อะไรประมาณนี้นะทุกคนก็ต้องดิ้นนะนะนะเขาให้บอกว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณอะไรก็แล้วแต่นะขอให้คุณมองสัจธรรมความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลนะมีสิ่งนี้เพราะมีสิ่งนี้มากระตุ้นนะครับนะขอให้เรารู้นะและเราก็ ปล่อยวางนะครับและเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับปัญหาต่างๆอะไรที่เข้ามารบกวนจิตจิตใจเราหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าเรามองออกนะปัญหาทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะเหมือนเส้นเอ่อเส้นผมบังภูเขาเนี่ยนะก็คือไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกที่ให้เห็นถึงสัจธรรมนะครับว่าเนี่ยโอเคบางครั้งเนี่ยน้อยอกน้อยใจนะทำงานเต็มที่ทำทุกอย่างศักยภาพทุกอย่างเข้าหมดนะครับแต่ก็ไปเจอสถานการณ์ที่มันเอ่อไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อความสำเร็จอะไรของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์กรอะไรต่างๆนะครับมันทำให้บางครั้งเราจิตตกนะครับยังไงก็นะครับขอให้เข้าใจในสัจธรรมของความนะครับเป็นจริงของโลกว่ามันมีเหตุนี้นะครับเกิดขึ้นมันก็ต้องมีอีกเหตุหนึ่งเป็นจุดนะครับประกายทำให้มันเกิดนะถ้าเรามองเข้าใจมันก็จะไม่มีปัญหานะเกี่ยวเรื่องของสายงานนะในขณะอันนี้คือกรณีมีปัญหานะแต่ถ้าเกิดกรณีที่แบบเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนะครับเขาบอกการงานทับรักของคุณเนี่ยมันเกิดจากความจริงใจเกิดจากความเมตตานะครับหรือเกิดจากความทุ่มเทนะของคุณเนี่ยแหละนะทำให้คนรอบข้างทำให้ผู้ที่ร่วมงานกับเราคนที่ดีลงานกับเรานะครับนะหรือเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆเนี่ยนะ เห็นเขาเรียกเข้าอกเข้าใจกันนะมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันเพราะไพ่พุทธเจ้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ก็ต้องบอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเรานะครับหรือตามศาสนาใดศาสนาที่เรานับถือเนี่ยนะก็สอนให้คนเป็นคนดีขอให้เรายึดยึดในความซื่อสัตย์ในคุณงามความดีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปัญหาทุกอย่างก็จะสามารถนะครับ หลุดพ้นไปได้นะครับอ่ะนะครับก็ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับก็จบแล้วยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านนะครับนะยังไงก็ท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะกดเลขเอ่อเลขห้าเลขเก้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมเอ่ออะไรนะมีกำลังใจทำคลิปนะเพราะตอนนี้ถูกปิดกั้นค่อนข้างจะเยอะมากๆนะและการที่ช่วยแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็จะเป็นการหนึ่งในทำให้ YouTube เนี่ยนะครับดึงวิดีโอนะครับให้คนเห็นนะก็จะทำให้ช่องผมมีคนเอ่อเห็นบ้างนะครับผมนะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมเกก้าพินดูตลอดสวัสดีครับ